วันนี้เราจะมาทำสไลม์กินได้ มันมีอะไรบ้างโฟกัสวันนี้อ่ะ
วันนี้เรามาทำสไลม์กินได้ใช่ไหมวัตถุดิบก็ง่ายๆทุกคนใช้วัตถุดิบไม่เยอะใช้นิดเดียวนิดหน่อยสองอย่าง
ใช่ อ่ะมีอะไรบ้าง
ก็อย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็น
แป้งข้าวโพดเอาแป้งมัน
แป้งมัน เป็นแป้งมันนะทุกคนและอีกอันหนึ่งนะเราก็ใช้เป็นน้ำสีฟ้า
ครับผม ครับผมหรือน้ำอัดลมใช่ไหม
ใช่คือเราจะใช้เป็นน้ำสีอะไรก็ได้แต่วันนี้เราเลือกใช้สีฟ้าทุกคน
แล้วเกิดผมใช้น้ำเปล่านี่ได้ไหม
น้ำเปล่า
ไม่น่าจะได้นะ
ไม่น่าจะได้อาจจะออกสไลม์แบบสีขาวก็อาจจะได้
อาจจะได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่วันนี้เรามาทำเป็นน้ำสีฟ้านะทุกคน
อ่ะแล้วก็อันนี้มีอะไรเราใช้อะไรบ้าง
เราใช้เตาเราใช้หม้อแล้วก็เป็นที่คน
แต่เราต้อง นี่คือที่ตี
นั่นแหละ
โอเคใช่แล้วก็วันนี้เราต้องใช้ความร้อนนะทุกคนซึ่งใครทำตามเนี่ยต้องให้ผู้ปกครองดูแลนะครับทุกคน
โอ๊ย
อะไรร้อน
ไม่แล้วมาทุกคนพูดกันแหละมาทุกคน
อ้าว มาพร้อมแล้วนะ
มาเริ่มกันเลยไหม
เริ่มเลยไหมถ้าพร้อมแล้วกดไลค์หนึ่งทีแล้วเราไปเริ่มเลยดีกว่า
เริ่มเลย อย่างแรกเลยนะทุกคนเราจะใส่น้ำเรียกน้ำสีฟ้าเลยได้ปะน้ำสีฟ้าลงไปก่อน
น้ำอัดลมสีฟ้า
น้ำสีฟ้า
เอ้ยเราเคยทำนะทุกคนจะดูนะ
ใช่ตอนเด็กๆย้อนกลับไปดูได้นะคะทุกคน
ว่าเราจะ
เราใส่หมดไหมหรือว่า
ทำได้ไหมไม่หมดเลยเนาะหมดเลย
หมดเลย
นี่มีความซ่า
เอ้ยตอนเด็กผมก็เคยทำสีนี้นะ
จริงเหรอ
ใช่ไหมใช่
เอ้ย
นี่น้ำสีฟ้าจะประมาณนี้อุ้ยแต่สีสวยอะสีแบบอุ้ยแต่ เนาะ
สวยสีสวยเหตุผลที่เรา
โอเค
เทน้ำลงก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาแป้งลงเนี่ยเวลาคนมันจะติดก้นหม้อนะ
มันจะคนยาก
มันจะคนยากใช่
โอเคต่อไปเราจะใส่เป็นแป้งมันลงไปนะทุกคนแป้งมันเราจะใส่สักครึ่งหนึ่งก่อน
อันนี้ ลองก่อนนะเพราะว่า ไม่เดี๋ยวมันจะแข็งเกินนะทุกคนนะ อ่ะ
ใส่เลยนะ
กัดอ่ะ ใส่ไป
โอ้ย
อุ้ย
คนด้วยใส่ด้วยอ่ะพี่บิมใส่ไปกันคน
เปิดความร้อนเปิดเตาเลยไหมยังเนาะ
ยัง
โอเค
นี่ทุกคนแล้วสีเขาก็จะแบบเห็นปะอุ้ย
พอยัง
ฟูอ่ะ ทุกคนอันนี้คือยังไม่ได้เปิดเตา เสียงอะไรอ่ะเอาเสียงเตา
พอยัง
ยังไปอีก
ไปกันต่อ
นี่ทุกคนเห็นปะพอเราใส่ไปใช่ไหมมันก็จะฟูแล้วสีก็จะแบบพาสเทล ใส่อีก
มันจะหมดแล้วนะ
อ่ะพอแล้วก็ได้ค่ะอีกช้อนเดียว พอแล้ว
พอยัง
อีกหน่อยเอา
อีกเหรอ คนดิคน พอก่อนดีกว่า
โอเคแล้วเราก็คน
โอ้ยสีสวย
ให้แป้งละลายก่อนนะอุ้ยทุกคนดูสีอะสีเปลี่ยนเลยอะ
ได้ เดี๋ยวเราจะ ค่อยๆเปิดเตานะทุกคน
เปิดเตาใส่พี่
เราจะใช้ไฟแรงหรือไฟอ่อนโฟกัส
ไฟอ่อนก่อน
เราจะ
เอา 120
ต้มยังไงโฟกัส
เราก็จะต้มแล้วก็คนไปเรื่อยแบบจนกว่าแบบมันเป็นเหมือนสลามอะ
มันเป็น เราจะค่อยๆกวน
ใช่
กันเนี่ยการต้องกวนนี้
กวน เฮ้ย
ว้าวกวนมากเลยโอเค ก็จะกวนอย่างนี้ไปเรื่อยนะเดี๋ยวเราจะให้โฟกัสที่มีแขนทรงพลังวันนี้เป็นคน กวนไปก่อน
ใช่ แล้วก็จะคนไปเรื่อยๆนะทุกคนชิวๆ
ใช่
เฮ้ยมันเริ่มแล้ว
เฮ้ยมาแล้วนี่อันกลางเห็นป่ะการคนตรงกลางด้วยการคนตรงกลางด้วย
ต้องคนนี้ต้องใช้แรงหน่อย
มาแล้วเหรอ
เห็นปะ
อุ้ยมาจริงมาจริง
เบาไฟเบาไฟ
เบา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 
ทุกคนมันหนืดแล้วดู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 
โอ้ยมาแล้วทุกคน สู้เขาโฟกัสสู้เขา สู้เขาโฟกัส
เอาพิม พี่ช่วยหน่อยพี่พิม
ไม่ไหวแล้ว
เอาได้ช่วยเอากัน
ไม่ไหวแล้ว
ไปกัน
มันเมื่อย
โห มา
โอ
โอ้ย
้ย
คือเหนียวจัดเลยอะ
ทุกคนคือมันเหนียวแล้วมันหนืดมากอะ
มาแล้ว
เห็นปะ
นี่
โหเนียนมากเลย
เห็นปะมันอันนี้ปิดเตาไปแล้วทุกคนนี่
โห
คือมันยืดเป็นสลามเลยอะ
เหมือนเลยเหมือนเลย
ถอดปลั๊กถอดปลั๊กไปถอดปลั๊ก
มาไปเหรอ
ถอดปลั๊กเดี๋ยวมันจะ
ฮะ
ไม่ต้องถอดก็ได้อะ
แล้วก็ปิดก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่กลัวมันเด้งไง
กลัวได้ไง
แล้วก็จะยืดนี่
ร้อนร้อนอย่าทำให้อะไร
เราจะรอให้เย็นก่อนนะทุกคน
ได้
แล้วเราก็จะ
จับตอนนี้เลยได้ไหม
ไม่ได้
เพราะว่า
เดี๋ยวมันจะ
พอง
มันร้อน
ให้วิมคนไหม
ไม่เป็นไร โอ้ย โอ้
มีอะไรวิมคนไหมที่อยู่ตรงนี้
ย เอ๊ะมันเป็นสลามเลยอะ
โอ้ใช่โคตรโหด อ่ะเรา
ทุกคนตอนนี้เราก็เท ออกไปจากหม้อแล้วนะคะเราจะเทใส่ถาดแล้วก็โรยแป้งมานิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
ติด
ติดถาด
ไงครับเหนียวระดับ10เลยป่ะ
เหนียวมากตอนนี้หน้าพี่ฟิล์มคือไม่ไหวแล้วอะ หนึ่ง
หนัก
อันนี้กันอะ
ไปการคว้านมาให้หมด
โอ้ย ทุกคนคือมันเหนียวแบบ
มาทุกคนหลังจากที่เราพักไว้สักพักหนึ่งพักใหญ่นะครับทุกคนเราก็ทำการ
ใช่ เซ็ตตัวแล้ว
<laughs> มันหายร้อนแล้วทุกคนจับได้แล้วตอนนี้
ใช่มา เรามาลองยืดกันไหม
อ่ะได้โฟกัส
มันจะเหมือนสลามไหม
1 2ไป เฮ้ยอุ้ยแต่มันไม่ได้ยืดเท่านะทุกคน
เฮ้ยเลอะ จับเต็มมือเลย นี่นะทุกคนสีนี่เห็นปะจะเหมือนสลามเลยเนาะแบบเห็นปะ
นี่ มันมีความเหนียวแต่ว่ายืดไม่ได้เท่าสลามนะพี่ว่า
นี่อันนี้ล้างมือแล้วทุกคนล้างมือไปแล้ว
ใช่อุ้ย นี่นะครับทุกคน
มานี่ทุกคนจะประมาณนี้
เราจะมาลองกินกันนะ
มา คือแบบจำรสชาติไม่ได้แล้วนานแล้ววะเนี่ย
นี่หรอ ลื่น
<laughs> ลื่นๆ
ลื่นๆนะมันมีความเหนียวลื่นๆอ่ะพอโดนกับน้ำลายเราอะทุกคน
อุ้ยอุ้ย
ทุกคนเรามาลองยืดดูนี่
มา
แต่ว่านี่มันร้อนทุกคนมันเลยขาดง่ายนิดนึงโอ้ยนี่คือเล่นไปของเล่นเลยนะทุกคน
เล่นไปกินไปอ่ะ
เล่นไปกินไปเล่นไปกินไปเหรอ เอ้ยแต่ก็อร่อย กินอีกไหม กิน
มันก็
เอาประมาณนี้นะคะทุกคนก็ นี่นะคะก็เป็นคลิปสไลม์กินได้ของเราในวันนี้ทุกคนก็บอกเลยนะคะว่าทำง่ายมากๆใช่ไหมสามารถ
ใช่ถ้าเกิดอยากทำนะ
ก็สามารถทำได้แต่อาจจะต้องมีผู้ปกครอง
ชวนคุณพ่อคุณแม่ทำด้วยเพราะว่าเป็นกิจกรรม่ในครอบครัวได้นะครับทุกคนครับ
ใช ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเล่นเยอะเกินแล้วนี่ไม่ควรจะกินนะทุกคนเพราะว่ามันน่าจะใกล้สกปรกแล้วตอนนี้กินน่าไม่น่าจะได้แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะทุกคน
โอเคครับทุกคน
เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายนี่ไง เอ้ย เหมือนไหม ไม่เอา
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน